iPhone se สองพันยี่สิบ เหมาะกับการเล่นเกมไหม ไปดูกันเลยครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับเคยได้ยินมาว่าเจ้า iPhone เนี่ยมันเล่นเกมได้ลื่นนะ เล่นเกมได้เทพกว่า Android เฮ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ย หลายๆคนก็เลยอยากจะซื้อมานะครับ แต่ว่าติดที่เรื่องราคาของมันนะครับ คือเริ่มต้นรุ่นถ้าเป็น iPhone สิบเอ็ด นะมันก็เริ่มต้นด้วย สองหมื่น กว่าบาทแล้ว สองหมื่นสี่พัน กว่าบาทไปแล้วมันแพงมากอ่ะ จะซื้อมาเล่นเกมเราก็แบบงบไม่พอไง แล้วตอนนี้มันมี iphone se รุ่น สองพันยี่สิบ มานะครับ คือราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แถมแบบ โอ้โห เป็นสเปคระดับเทพอ่ะ เอ สิบสาม นะครับ เป็นชิปที่แรงที่สุดของ Apple นะครับ ใส่มาด้วย ก็วันนี้เราจะมาถามคุณจิมดูนะครับว่า เฮ้ย มันเหมาะกับการเล่นเกมหรือเปล่าครับ สวัสดีครับคุณจิม
โอเคสำหรับคนที่รอ iphone se อยู่ตอนนี้ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณที่จะซื้อไปเล่นเกมนะโจ อันนี้คุณคิดดูสิ ด้วยชิป เอ สิบสาม ที่อยู่ใน iphone se สองพันยี่สิบ เนี่ยนะ โอ้โห ผมว่าแม่งเล่นเกมโคตรดีเลยแล้วดูข้างหน้า นี่ดูขนาดมันเล็กนิดเดียวแต่ว่าประสิทธิภาพนี่มันดีสุดๆ ผมว่านะ เอาอย่างงั้นก็แล้วแต่นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้คุณดูนะครับ เริ่มจากเกมที่ผมคิดว่าทุกคนต้องเคยเล่นเนี่ย ปรับแม่งให้สุดไปเลยทุกอย่าง เอาละมาดูนี่มันปรับสุดได้ขนาดนี้เลยนะ แต่ว่า Ultra เอช ดี เนี่ยเออมันยังไม่รองรับนะครับ ไม่เป็นไร เราก็เอาปรับเท่าที่สุดได้เท่านี้เอาละผมจะไม่เสียเวลาอีกแล้ว ไปลองเล่นกันดูเลย เริ่มจากเกม Fortnite ก็อย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหละมันลื่นติดนิ้วมากๆเลยนี่นี่นี่ไม่ว่าจะเลื่อนขวาอย่างนี้ กดยิงเออสวมออกมานี่เราวิ่ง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 คุณจะเห็นความ smooth ของมัน นะนี่บังคับสองมือสองนิ้วได้อย่างคล่องแคล่ว ผมบอกเลยว่าแม้แต่ Android รุ่นราคาขนาดนี้บางเครื่อง ก็ยังไม่ได้ดีขนาดนี้นะผมขอบอกเลย นี่เข้ามานี่ปื๊ดกระโดด นี่ดูตรงนี้สิ ดูความลื่นของมันนี่ผมชอบความลื่นติดนิ้วของมันที่สุดเลย และไปที่เกมต่อไป PUBG เกมฮิตๆผมรู้ว่าหลายๆคนเล่นเกมนี้อยู่ และอยากซื้อเจ้า iphone se สองพันยี่สิบเนี่ยมาเล่นเกมนี้คุณดูสิ ความลื่นของมันความ smooth ของมัน นี่ได้ดูนี่ใช้ปุ๊บนี่นี่ยิงยิงเอาเฮ้ยเฮ้ยนี่เคลื่อนที่การเคลื่อนที่ ผมว่ามันเล่นได้ดีมากเลยนะแล้วมันก็ smooth ผมว่า frame rate มันไม่ตกจาก หกสิบ เลย มันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนี่นี่นี่ถอยหน้าถอยหลังยังไงเดินหน้าใครยังดูดีอยู่นี่ ปึ๊บเข้าไป มันเล่นได้ลื่นมากๆเลยนะเนี่ยยิงยิงยิง อืมยิงยิงอ้อถึงจะตายแล้ว และเกมต่อไปก็ Call of Duty Mobile ผมว่าเล่นด้วยเจ้าเครื่อง iphone se สองพันยี่สิบ เนี่ย มันจะทำให้คุณได้เปรียบ นี่ แล้วดูซิมันไม่มีอาการ lag ให้เห็นเลย ให้ตายเถอะผมชอบมันจริงๆเลย และด้วยขนาดที่เหมาะมือ สำหรับคนมือเล็กๆนะ ผมว่าจะเป็นข้อได้เปรียบของคุณซะมากกว่าอ้อแต่ตอนนี้ผมเดี้ยงซะแล้ว จบแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการเล่นเกมทั้ง สาม เกม โอเค ถึงเครื่องมันเล็ก แต่ว่ามันมีประสิทธิภาพ ยังไงก็ตัดไปที่คุณเลยนะ
ขอบคุณมากครับคุณจิมนั่นก็เป็นโดยสรุปนะครับในการเล่นเกมของคุณจิมนะครับ ตอนนี้ก็เราจะมาสรุปกันครับว่าใครนะครับเหมาะหรือไม่เหมาะที่จะซื้อเอ่อไปเล่นเกมบ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนานๆนะครับ เจ้า iphone se สองพันยี่สิบ ตัวนี้ตึ๊ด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  ไม่เหมาะครับที่จะซื้อไปครับ เพราะว่าถึงมันจะแรงก็จริงนะครับ เป็นชิป เอสิบสาม แรงปรับสุดได้ แต่เรื่องของความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ของมันซึ่งน้อยมากๆครับ พันแปดร้อยสิบสอง มิลลิแอมป์นะครับ มันน้อยมากๆก็คือ อย่างที่เขาบอกครับ เล่นไปนาทีหนึ่งถ้าเกิดปรับสุดนะครับ หนึ่ง นาทีคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าแบตมันมีอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ถัวๆเลยคุณก็เล่นได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองครับ ก็คือไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนานๆนะครับ หรือเป็นพวก casting เกมนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมบ้างนะครับ เล่นตอนพักเที่ยงหลังเลิกทำงาน แล้วก็ มีกิจกรรมอย่างอื่นมาก คือไม่เน้นเล่นเกมมากนะครับ ตัวนี้นะครับ iphone se สองพันยี่สิบ นะครับ ตึ๊ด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 เหมาะสำหรับคุณครับ เพราะว่ามันมีชิปอย่างที่บอกครับ เอสิบสาม มันเล่นเกมแบบปรับสุดได้ลื่นมากนะครับ มันเล่นได้ลื่นหัวแตกนะครับ ปรับสุดได้ลื่นแบบ smooth มากเลย หกสิบ frame rate นี่ชัวร์ๆนะครับ เล่นได้ชัวร์ๆพก power bank ลูกใหญ่ๆติดตัวไปได้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ตัวนี้มันมี fast charge นะครับ สิบห้า วัตต์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็สามารถเล่นเกมไปด้วยชาร์จไปด้วยครับ นี่ก็คือสรุปทั้งหมดนะครับของ iphone se สองพันยี่สิบ นะครับ เหมาะสำหรับเกมเมอร์แบบไหนกันบ้างนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้นะครับ กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ